สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ได้ดำเนินกิจกรรมนิเทศออนไลน์ เพื่อพัฒนาทักษะการจัดกิจกรรมการนิเทศเชิงรุก Active Learning ของครูผู้สอน Model Teacher โดยได้มีการสังเกตการสอน และสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้สู่การพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา ตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการและนโยบายวันคุณสุขโมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางโรงเรียนคำปลาฝาโนนชัยได้มีการนิเทศออนไลน์ Model Teacher นางสาวนันทนา ทองคำห่อ สอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง เรื่องคำวิเศษณ์ และมีคณะกรรมการนิเทศออนไลน์ ร่วมสังเกตการจัดการเรียนรู้ เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ คณะกรรมการได้ร่วมสะท้อนผลและให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ และครูผู้สอนได้นำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาการสอนต่อไป
อ่าหลายคนนะคะก็ ศึกษาด้วยตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจุดประสงค์วันนี้มีไม่เยอะนะคะอันดับแรกเลยนะคะหลังจากเรียนเสร็จเนี่ยเด็กๆทุกคนต้องบอกลักษณะของคำวิเศษกับคุณนันให้ได้ว่าเฮ้ยคำวิเศษมันคืออะไรนะคะสามารถบอกได้ว่าคำวิเศษที่คุณครูเตรียมมาให้เนี่ยมันคือคำวิเศษชนิดไหนนะคะอ่าแล้วก็เห็นความสำคัญว่าเฮ้ยถ้าเราเติมวิเศษเนี่ยไม่ถูกเนี่ยความหมายมันจะเปลี่ยนไหมอ่ามาดูกันนะคะหลังจากที่เด็กๆได้ศึกษาด้วยตนเองแล้วสรุปแล้วคำวิเศษคืออะไรคะลูกลูกอ่ะเริ่มเลยค่ะมาเลยมาเลยคนที่ได้ไม่ออกมานะไม่ยอมออกมาเพราะว่าวันนี้สวยแล้วอยากนั่งสวยๆไม่ได้นะมาเลยมาเลยไม่ผ่านพวกเธอไม่ได้แข่งกันนะวันนี้ผมกวาดบ้านเสร็จแล้วโอเคนะคะประมาณนี้ทีนี้คำวิเศษแต่ละชนิดมันก็มีหน้าที่ของมันนะคะสรุปแล้วคำวิเศษเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ชนิดก่อนที่เราจะแข่งมาทบทวนด้วยกันนิดนึงมีอยู่สี่ชนิดหนึ่งคือวิเศษสามันขยายกริยาได้ทั่วไปสองวิเศษขยายเฉพาะคือคำบางคำเราจะไปใช้คำขยายไม่เหมือนกันนะคะเช่นโอ้โหทิวลี่วันนี้ทาหน้าดำปีถูกไหมดำปีถูกแต่ถ้าบอกว่าทิวลี่ทาหน้าขาวปีจะอะไรทันทีผิดเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเลือกใช้คำวิเศษขยายให้มันถูกต้องนะคะเราจะได้สื่อความหมายของประโยคได้ถูกต้องด้วยนะคะอ่ะพร้อมหรือยังพร้อมที่จะทดสอบหรือยังวันนี้เราจะแข่งขันตอบคำถามจากเกมวิสิตคราวที่แล้วเราแข่งเดี่ยวใช่ไหมหลายๆครั้งเราแข่งเดี่ยวมาตลอดแต่วันนี้พิเศษคุณอันจะให้แข่งเป็นกลุ่มแต่มี
มาดูแบบสังเกตนะครับ แบบแบบประเมินของคุณครูนะครับ แบบประเมิน ทักษะพิสัยของคุณครูจะ มีอยู่ห้าห้าด้าน นะครับ ทั้งสื่อสารการคิดซึ่งด้านที่คุณครูไม่ได้วัดในแผนนี้ก็คือความสามารถในการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับคุณครูอาจจะไม่จำเป็นต้องเอามาใส่ด้วยก็ได้
การสอนแล้วก็กิจกรรมให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการ เรียนรู้ด้วยตนเอง แล้วก็ กระบวนการวัดผลและประเมินผล ขั้นสุดท้ายก็ ไม่ขี้เหร่นะครับ ก็ถือว่า
ถ้าใช้คำว่าวิเคราะห์มันยากน้องก็เปลี่ยนมาใช้คำว่าจำแนกแทนเพราะจำแนกก็คือ เป็นองค์ประกอบหนึ่งของการวิเคราะห์นั่นเอง คือแยกออกจากกัน คือมันแยกออกจากกันการแยกออกจากกันก็คือการจำแนกนั่นเองเนาะโอเคไหมเอ่ยถ้าโอเคจะไปต่อนะอันนี้ คราวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้น้องก็ต้องประเมินให้ถูก พอลงมาดูช่อง ทักษะพิสัยของน้องที่บอกว่า P น้องไปเอา สมรรถนะสำคัญมา มาวาง ซึ่งการวัดและประเมินผลอุ้ยท่านพี่สุริยาอยู่ในนี้ <laughs> พี่สุริยาที่วัดผลเป๊ะๆเลยนะ พอบอกตรงเนี้ย นะถ้าไม่มีจุดประสงค์วัดบ่ วัดไหม ต้องวัดไหม อ่า ฝากนะฝากนะฝากท่านสน เขตหนึ่งนะท่านสนไปตามต่อนะเติมให้เติมให้คุณครูเขานะถ้าไม่มีจุดประสงค์วัดไหม แล้ว ตรงนี้เป็นจุด